อ๋อตอนแรกเราต้องเริ่มด้วย อาร์ สามสิบห้า ก่อน เพราะเราชอบแบบแต่งแล้วมันก็แรงอะนะ พอเราทำเสร็จปุ๊บเราก็เอ้ยคิดว่าก่อน อาร์ สามสิบห้า นี่มีรุ่นไหนมั่งมันก็ต้องมีรุ่น สามสี่ สามสาม สามสอง เราก็เลยค่อยๆไล่เก็บลงมา ก็มีโอกาสว่าเออเพื่อนปล่อยออกมามั่งอะไรเงี้ยเราก็ไปหามั่งอย่างเงี้ย ก็เลยได้ได้ครอบครองเกือบจะครบเลยเงี้ยครับ
ก็ก็ลามไปยันสามเอ็ดสามสิบยันสี่สิบเลย
สี่สิบไปเลยครับ
พี่ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับผมเอ่อเฮงครับผมหรือรู้จักกันในนาม Heng's Garage นะครับ อาร์ สามสี่ คันนี้ก็เป็น V-Spec ทู ฮะ
ครับ
ก็คือจะมีเด่นๆก็คือเป็น part ของ Auto Select นะอ๋อตอนซื้อนี่มาเป็น
ทีแรกเลย
Auto Select เป็น Full เป็น Complete Kit อยู่แล้วฮะแล้วก็อัปเกรดเทอร์โบมาเป็น เอช เค เอส ที ดี ศูนย์ สี่ แซด ทำแรงม้าประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ ครับอันนี้เครื่องยนต์ก็มีลูกก้านอันนี้เน้นแบบว่ารอบมาเร็วๆ
ครับ
ไม่ได้เน้นแรงม้าเยอะเท่าไหร่ก็จะมีพวก cosmetic นะฮะพวกเปลี่ยนท่อ Nismo แล้วก็ทำให้มันเงาแล้วก็เก็บภายในใหม่เปลี่ยนไฟอะไรเงี้ยประมาณนี้ครับเพราะรถมันภายในมัน V-Spec ทู เดิมๆอยู่แล้วเราไม่ไม่อยากจะไปยุ่งอะไรมาก
ห้าร้อยกว่าม้านี่คือพอแล้วไม่ได้ซีเรียสว่าต้องแรงกว่านี้
พอพอแล้วพอแล้วไม่ได้ซีเรียส ออกไม่ไม่ขับสบายฮะท้องถนนฮะ
ครับพี่ โอเคครับพี่
ครับผม
สามสามครับพี่
สามสามนะได้มาจากเพื่อนอีกเหมือนกัน
พี่เป็นชุดแต่ง Nismo ทั้งคันเลยใช่ไหมพี่
ใช่เป็นเป็น part สี่ร้อย อาร์ ครับ
ครับ
สี่ร้อย อาร์ แล้วก็เป็นเทอร์โบ Geddy ฮะ ที แปดแปด กล่อง F-Con คันนี้ประมาณหกร้อยกว่าม้าครับตอนนั้นมาเป็น ฝาโปมไม่ไม่แท้แต่ก็ไปหาแท้มา
ครับ อ๋อโอเค
แต่จริงๆ part ทุกอย่างมันแท้หมดแล้วใช่เพราะเป็น
อ๋อ
สี่ร้อย อาร์ แท้ part อะฮะก็เลย เลยเลือกคันนี้คือจริงๆเจ้าของเดิมเขามาเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว คือเขาสามารถทำ step นี้แล้วมันก็ง่ายสำหรับเราที่ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่ม นอกจากผมไปจูนกล่องเพิ่มเปลี่ยนกล่องใหม่เป็นไซเวก ใช่แต่ก่อนมาเป็น Epcon เกวัดภายในก็จะเปลี่ยนเป็น Nismo ที่เป็นจอ โอ้ส่วนใหญ่มามาก็จอจอมันจะมองไม่เห็นแล้วอะเสียหมดใช่แต่พอดีมีที่ฮ่องกงเนี่ยเขาจะทำจอไว้ เป็นเป็นอะไรไง ก็เลยไปติดต่อซื้อมาได้เปลี่ยนจอใหม่
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
โอเคยัง
ไม่ต้องโอเคไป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 
อ๋อไม่รู้ว่าให้สตาร์ท
สำหรับสามสองคันนี้บ้าง
อันนี้คือเดิมทั้งหมดเลยมีแค่ ไอ้เนี่ยคำโชว์ที่ไม่เดิมอย่างเดียว นอกนั้นเดิมทั้งคัน คือตอนแรกโปรเจกต์แรกนึกว่าเราจะมาทำแบบล้อนี้ตอนแรกซื้อหมดแล้วล้อ โอ แซด Top Secret เบรกเบิร์กอะไรเงี้ยแต่พอมาคิดดูดีโอ้โหเก็บเก็บเดิมสักคันหนึ่งเพราะมันมาสภาพเดิมมากถ้าเราจะไปแปลงให้มันซิ่งเนี้ยผมก็เสียดายมันอยู่ เพราะคันนี้เหมือนจะ complete สุดแล้วเรามามาแค่เปลี่ยนพวกเกวัดข้างในให้มันสภาพดีขึ้นอ่าเหมือนเดิมอะแต่ว่ามันเป็นเบิกใหม่
ให้แค่แค่ใหม่ ครับพี่
พูดเบิกใหม่ดีกว่า
ราคา
ตอนนี้ก็น่าจะแรงกว่าตอนที่ผมซื้อนะ
ครับพี่
เพราะผมซื้อหลายปีแล้ว
มันขึ้นมา
รีวิวใหม่อันไหนที่เสียก็ก็เปลี่ยนใหม่แค่นั้นเอง
เวลาการบิวค่อนข้างนานไหมครับพี่
จริงๆคันนี้ไม่นานเพราะมันมาสภาพดีเราก็แค่ซื้อแล้วก็เปลี่ยน ไม่ได้ไม่ทำอะไรเพิ่มเลยยิ่งสภาพนี้น่าจะราคาขึ้นมากกว่าเดิมนะ
แล้ว
<laughs> เดิมๆ
พี่ชอบการใช้งานสามห้าหรือว่าพวกนี้มากกว่า
คือคือพูดพูดว่าสามห้าก็คือมันได้ feel แบบว่า แรงแล้วก็ มันก็ใหม่มันก็ต้องขับอะไรดีกว่าใช่ไหมแต่พูดถึงพวกนี้มันก็ได้ความดิบๆไง มีเสียง wastegate แชท ตูดปัดอะไรเงี้ยคือมัน feel feel จริงมันก็คนละแบบกันนะ
พี่ชอบรถยุคพวกนี้มากกว่า อาร์ สามห้า หรือเปล่า
ต้องต้องต้องยุคเก่ามากกว่าชอบตูดปัดปัดเสียง
ทั้งที่
wastegate ดังๆอะไรเงี้ยสมัยนี้เครื่องช่วยมันเยอะใช่ไหมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะไรเงี้ยสั่งการนี้แต่พวกนี้มันดิบๆไง คือไงคุณต้องใช้ฝีมือส่วนใหญ่อะในการ handling เวลา ม้ามาเยอะอะไรเงี้ยมันมันมันก็ต้องควบคุมให้อยู่
ถ้าจะหาสักคันหนึ่งเนี่ยควรต้องทำยังไงบ้างครับพี่
แนะนำก็คือซื้อรถที่เขาทำมาแล้วดีกว่าแล้วเรามาพัฒนาต่อ คืออย่าไปซื้อแบบรถที่แบบโทรมๆมาแล้วบางทีว่าเอ้ยอย่าปั้นเองเนี้ย มันก็จะเหนื่อยกว่าเยอะ เราพยายามหารถที่สภาพดีอาจจะราคาสูงนิดหน่อยแต่ว่าเราไม่ค่อยเหนื่อยกับมันไงเพราะช่วงนี้ของมันหายาก ถ้าคุณรถครบแล้วเนี่ยคุณไปอีกนิดเดียวคุณก็จบแล้ว
ครับ
แต่ถ้าคุณมาแบบ โหต้องมารับหนึ่งมาเนี่ยโอ้โหผมว่าเหนื่อยอ่ะ
สามารถติดตามได้ทางช่องทางออนไลน์พี่
ก็มี YouTube นะฮะ Heng's Garage Channel นะฮะแล้วก็มี ไอ จี Facebook ฮะ Heng's Garage นะครับ
เหล่าอสูรกาย Godzilla ที่มารวมตัวอยู่ในเสื้อของเลสแวร์หากใครสนใจสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่เพจเลสแวร์